สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารจากธนาคารแห่งประเทศไทย ท่านพันธมิตรผู้บริหาร ธนาคารพาณิชย์นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยแห่งแรกปีนี้เข้าสู่ปีที่ 117 แล้วนะครับ เราเชื่อมั่นอย่างสุดใจครับว่าการสานต่อความยั่งยืนนั่นเองเนี่ย ไม่ใช่ทางเลือกแต่คือทางรอดนะครับ วันนี้เองเนี่ยผมขอใช้เวลาสั้นๆ ในการที่จะนำเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านใน 3 ประเด็นสำคัญที่ไทยพาณิชย์อยากจะสื่อสารนะครับ ประเด็นแรกครับจะเป็นเรื่องของ เป้าหมายที่ชัดเจนของไทยพาณิชย์ ในการเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อนความยั่งยืนให้กับประเทศนะครับ 2ครับจะเป็นการนำเสนอแนวทางการ ปรับตัวของธนาคารและช่วยเหลือให้สังคมและเศรษฐกิจนั่นเองเนี่ย ปรับตัวสู่การเปลี่ยนผ่านนี้ได้อย่างไร 3ครับจะเป็นในเรื่องของ ข้อเสนอแล้วก็แพ็กเกจที่สอดคล้องกับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ต้องเรียนนะครับว่าธนาคารไทยพาณิชย์เองเนี่ยได้ทำเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ดังนั้นสินค้าหลาย ๆ อย่างรูปแบบแพ็กเกจต่าง ๆ เนี่ยเรามีอยู่อย่างมากมายนะครับ แต่วันนี้ที่จะนำเสนอเนี่ย จะเป็นสินค้าและก็แนวทางที่เฉพาะเจาะจงที่เกี่ยวข้องกับงานในวันนี้โดยตรงนะครับ เป้าหมายของเราชัดเจนครับ เรามีเป้าหมายที่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นบันได 3 ขั้นครับ ขั้นที่ 1 ครับในฐานะ ธนาคารหลักในการปล่อยสินเชื่อสีเขียว เราตั้งเป้าหมายตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมานะครับ แล้วก็วางแผนในการที่จะปล่อยสินเชื่อนั่นเองเนี่ยให้ได้ถึง 150,000 ล้านบาทภายในสิ้นปี 2025 ถึงวันนี้นะครับตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยเราปล่อยมาแล้ว 110,000 ล้านนะครับ เป้าหมายที่ 2 ครับ ซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างมาก ซึ่งพวกเราทุกคนที่ไทยพาณิชย์เชื่อว่าถ้าเราไม่สามารถทำตัวเองเป็นแบบอย่าง เราจะไปขอให้คนอื่นทำตามเราได้อย่างไร ก็คือการประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย จะเป็น Net Zero ในการปฏิบัติงานของตัวเองภายในปี 2030 2 ปีที่ผ่านมาครับเรามีกิจกรรมที่ พยายามปรับตัวให้ธนาคารที่มีสาขาอยู่อย่างมากมายนั่นเองเนี่ยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแอร์ การปรับในเรื่องของการใช้ไฟและต่างๆ อื่นๆ อีกมากมายครับ แต่เป้าหมายที่ท้าทายที่สุดครับคือเป้าหมายข้อที่ 3 คือลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์ ในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยทั้งหมดเนี่ย จะต้องสามารถที่จะเป็น Net Zero เช่นเดียวกันในปี 2050 นะครับ 3 เป้าหมายนี้ผมเชื่อว่า ชัดเจนแล้วก็ท้าทาย แล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญเพื่อทำให้เศรษฐกิจและธุรกิจเปลี่ยนผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับ แนวทางในการเปลี่ยนผ่านนะครับก็คือประเด็นที่ 2 ที่ผมอยากจะ นำเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือ การให้เฉพาะสินเชื่ออย่างเดียวคงไม่เพียงพอนะครับ โจทย์ของไทยพาณิชย์นั่นเองเนี่ยต้องเรียนว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เราพยายามที่จะให้ความรู้กับ บริษัทธุรกิจ SME อย่างต่อเนื่อง ผ่านหลักสูตรหลายๆ หลักสูตร เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเองเนี่ยถึงแม้ว่าใจอยากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถึงแม้ว่าใจอยากและก็รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร แต่อาจจะมีเงินทุนไม่พอ หลักสูตรต่างๆ ที่ไทยพาณิชย์จัดนั่นเองเนี่ยล้วนแล้วแต่ ช่วยกันปลุก แล้วก็ทำให้เกิดความระลึกถึงแนวทางในการที่จะปรับตัวไปสู่การเปลี่ยนผ่านนี้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับ SME เองที่อยากจะเปลี่ยนถ่าย แต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองปล่อยก๊าซคาร์บอนเรือนกระจกแค่ไหน ในหลักสูตรที่ SCB จัดนั่นเองเนี่ยก็มีแนวทางในการที่จะช่วยวัด benchmark carbon emission ให้กับ SME ทุกๆ คนนะครับ นอกจากเรื่องของการทำให้เกิดการตระหนักรู้นั่นเองเนี่ยเราก็ยังดึงพันธมิตรครับ พันธมิตรต่างๆ ในแต่ละภาคธุรกิจก็ต้องยอมรับตรงๆครับ ธนาคารเองอาจจะไม่มีประสบการณ์ตรงในทุกๆ อุตสาหกรรม และรายละเอียดปลีกย่อยของทุกอุตสาหกรรม ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดที่ธนาคารในฐานะผู้ปล่อยสินเชื่อเอง ก็อาจจะไม่ทราบทั้งหมด ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยสินเชื่อสีเขียวให้กับกลุ่มโรงแรม โรงแรมหลาย ๆ โรงแรมในอดีตก็อาจจะมองว่าทัวร์คนจีนเองอาจจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ Green Financing แต่เราเองก็ต้องทำให้เขาฉุกคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรูปแบบหรือแนวทางในการปล่อยสินเชื่อ อาจจะไม่ได้พึ่งพาธุรกิจจีนอย่างเดียวนะครับ วันนี้เองครับต้องบอกว่าสิ่งที่ไทยพาณิชย์จะนำเสนอเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อเป็น segment ที่มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองเรื่องของ หัวจักรสำคัญหรือเครื่องยนต์สำคัญของธุรกิจไทยนั่นเองเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาคท่องเที่ยวและโรงแรมเนี่ย คือตัวใหญ่นะครับ 18% ของ GDP นะครับคิดเป็น 20% ของแรงงานในประเทศนะฮะ ไทยพาณิชย์เองก็ต้องบอกว่าเป็นสินเชื่อผู้ปล่อยสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมน่าจะเป็นรายที่ใหญ่ที่สุด ปัจจุบันนี้มีสินเชื่อคงค้างอยู่ประมาณ 130,000 ล้านนะครับ ภาคธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมนี่เองก็ถือเป็นภาคที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอน emission ที่ถือว่าเยอะพอสมควรคิดเป็นถึง 11% นะฮะ ดังนั้นรายละเอียดของแพ็กเกจในวันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนและการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกลุ่มลูกค้าของโรงแรมนะครับ เราพร้อมสนับสนุนตั้งแต่การให้คำแนะนำการทำให้เกิดความตระหนักนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีโรงแรมที่เป็นโรงแรมเดิมที่ท่านต้องการที่จะปรับเปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อทำให้การลดก๊าซคาร์บอนลดลง หรือจะเป็นโรงแรมที่กำลังจะเปิดใหม่ ไทยพาณิชย์มีแพ็กเกจสินเชื่อสีเขียว ที่จะตอบโจทย์ตั้งแต่การให้ความรู้ นำมาซึ่ง คู่ค้าแล้วก็พันธมิตรที่ช่วยท่านในการที่จะเดินไปด้วยกันไปสู่ความเปลี่ยนผ่าน และแน่นอนครับ อัตราดอกเบี้ยและวงเงินสินเชื่อที่มีความเหมาะสมนะครับ สุดท้ายครับ ผมเองก็อยากจะขอขอบคุณนะครับธนาคารแห่งประเทศไทย ขอบคุณพันธมิตรธนาคารทุก ๆ ท่านนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นเนี่ย เปลี่ยนผ่านไปสู่ความยั่งยืนได้อย่างยาวนานนะครับ แล้วก็มั่นใจครับว่าพวกเราทุกคนนั้นเนี่ยจะทำให้ทั้งคนไทยและเศรษฐกิจไทยนะครับ อยู่อย่างยั่งยืนครับ ขอบคุณครับ